สวัสดีจ้าพบกับยายเจ้เลขดับเช่นเดิมทุกทุกงวดนะคะ สำหรับงวดนี้ ยายเจ้มีให้เช่นเดิมคลิปเลขดับสองตัวบนกับคลิปเลขดับสองตัวล่างนะคะ เลขดับสองตัวบนสำหรับงวดนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนบ้างก่อนอื่นเราไปชมผลงานยายเจ้งวดที่แล้วกันก่อนดีไหมคะ งวดที่แล้วสองตัวบน ที่ยายเจให้ นะคะดูว่ามีตัวไหนบ้างเนาะ รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ห้าเก้าหกเก้าหกถูกต้องไหมคะ สองตัวบนที่ยายเจหมายถึงคือเก้าหกนะคะ เรามาดูกันว่าเก้าหกของยายเจ มีตัวไหนบ้างนะ สิบหกตุลาคมนะคะที่ยายเจให้นะคะ แผ่นนี้เฉพาะตัวตรงนะเฉพาะตัวตรง ยายเจให้ดูสิคะมีเก้าหกไหมมีสามเก้า เจ็ดเก้า เก้าเก้า มีเก้าหกนะคะเก้าหก แสดงว่างวดที่แล้วพลาดอีกนะคะ พลาดอีกเป็นงวดที่ห้าในรอบปีนี้นะ ใน ผลงานยายเจ๊สิบปีที่ผ่านมา ไม่เคยเกินสามงวดในการพลาดของยายเจ๊ ในยี่สิบสี่ ครั้งของรอบปี ปีหกแปดนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เจอว่า งวดนี้พลาดอีกเป็นครั้งที่ห้านะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ยายเจ๊ ไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกันในรอบสิบปีที่ทำมานะคะ ค่ะ เรามาดูกันว่า บันทึกพร้อมกันนะคะ นี้เป็นครั้งที่ห้านะคะในยี่สิบสี่งวดจากงวดนี้ไปถึงสิ้นปีเหลืออีกห้างวด เรามาดูว่าจะมี ความผิดพลาดของยายเจ๊อีก สำหรับเลขคลิปเลขดับสองตัวบนหรือไม่ ซึ่งต่างกันกับคลิปเลขดับสองตัวล่างเยอะมากนะคะปีนี้เลขดับของสองตัวล่างของยายเจ๊พลาดแค่ครั้งเดียว เพิ่งพลาดแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่เลขดับสองตัวบนนี้ครั้งนี้ครั้งที่ห้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะว่ายายเจ๊สำหรับงวดนี้ยายเจ๊ให้เลขดับสองตัวบนแล้ว ผลงานยายเจ๊ จะเป็นยังไงบ้างในปีนี้นะคะที่เหลืออีกห้างวดก่อนจะถึงสิ้นปีนะคะ ค่ะ แผ่นนี้ตัวตรงแต่แล้วก็ตัวกลับเราก็ ผ่านไปเลยนะคะ ค่ะ สำหรับเลขดับสองตัวบนนะคะสองตัวบนงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ แผ่นนี้เช่นเดิมนะคะเฉพาะตัวตรงนะคะเฉพาะตัวตรง ตัวแรกนะคะยายเจให้ศูนย์ศูนย์นะคะดับบนนะ ศูนย์ห้า เก้าสาม สามสอง ห้าสาม ห้าสอง สามเจ็ดก็ดับนะคะ สี่แปด ห้าเก้า หกสาม หกสอง สี่เจ็ด ยังมีอีกนะคะ ห้าแปดก็ดับนะ สี่สามก็ดับบนนะคะ ห้าเจ็ดก็ดับบน สี่สอง สี่เก้า ยังไม่หมดนะคะเฉพาะตัวตรงงวดนี้มีเยอะมากนะคะมีถึงยี่สิบหกตัวเชียวนะคะเพราะฉะนั้นเราไปดูอีกแผ่นหนึ่งนะคะ แผ่นนี้ของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเช่นเดิมนะคะ แผ่นนี้ก็ยังเป็นเฉพาะตัวตรงอยู่นะเฉพาะตัวตรงอยู่นะคะ เมื่อกี้สี่สองแล้วใช่ไหมคะก็มีสี่เก้าอีกนะ ศูนย์สามก็ดับนะดับบนนะคะศูนย์สอง ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งเก้า สามสาม หนึ่งหนึ่ง และศูนย์เจ็ดค่ะ ทั้งหมดเฉพาะตัวตรงงวดนี้ยายเจให้ถึงยี่สิบหกตัวนะคะยี่สิบหกตัวที่ดับ สองตัวบนนะคะยังมีอีกนะคะอีกแผ่นหนึ่งเป็นดับ ทั้งตัวตรงและตัวกลับนะคะ ค่ะ ต่ออีกแผ่นหนึ่งนะคะ รอบนี้มีตัวตรง และตัวกลับด้วยนะคะ ตัวตรงและตัวกลับนะคะ แผ่นนี้มี เก้าหก กลับด้วย หกเก้า นะคะ แล้วก็มี แปดสาม กลับด้วย สามแปด ค่ะ รวม แผ่นนี้อีก สี่ ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดงวดนี้ เลขดับ สอง ตัวบนที่ยายเจให้ทั้งหมด สามสิบ ตัวนะคะ สามสิบ ตัวนะคะ ดูนะคะ มาดูพร้อมกันว่า เลขดับ ของยายเจยังแม่นแม่นปังปังไหม นะคะสำหรับเลขดับ สอง ตัวบนเป็นเลขคลิปเลขดับที่ ยายเจต้อง มาร์กเอาไว้ เป็นกรณีพิเศษแล้วนะคะสำหรับปีนี้ค่ะ แล้วเรามาพบกันกับคลิปต่อไปนะคะ คลิปเลขดับสองตัวล่างค่ะ สวัสดีค่ะ